ไปกินไข่ไหม
ไป
อยากมากพูดเลย
นั่งไหนกันอะ
นั่งลงก็ได้คิว
ไม่นั่งรวมกันดิ ไปดิเอา ก็ไปนั่งรวมกันดิ
เออ
แยกๆกันมั่ง
ว่าขาสั่น
แยกๆกันดีอย่างพี่อ่ะ
ขาสั่น ไหนบอกเรา อ๋อล่ะไป แอมไปกดมาไป
เอยเอเอไม่เอาปวดท้อง
แอมไปกดมาไป
เฮียเขาเหรอ
แอมไปกดมา เชื่อพี่ ไม่มีฟิตแล้วฟิตตั้งแต่วันวันเสาร์แล้ว
ไม่มีแล้วเฟ้นแบบ
ไปเอามาดิ
เออเดี๋ยวช่วย
ยังอีกไปเร็ว
ก็เป็นอย่างเงี้ยคุณอ่ะไม่ช่วยกันเลย
เอไม่กินนะ
ทำไมอ่ะ
ปวดท้อง
กินอะไร
กินเหมือนแม็กเลยกินข้าวกับ
เอ็มบอกเหี่ยวเชีย
เออเนี่ยพี่
ไม่น่ากินเลย
ไม่ไม่พี่เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยพี่
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่แกนะเป็นอย่างเงี้ย
แล้วพี่แม็กเขาไม่กินข้าวเลย
เนี่ยพวกคนอื่นกินตอนเช้าอะตัวเองก็ไม่กินคน คนอื่นเขากินตอนหลังอาบน้ำเสร็จ
เฮ้ยมันเสียแล้วว่าน้ำ
แต่มันเป็นน้ำซุปไง
ไม่เสียหรอกอยู่ได้นาน
เออมันก็
ลองดมหน่อย โล่งคอเลย มันเสียน้ำเยอะ
อืม อืม
อะไรอ่ะ
นี่เหมือนเพื่อน
นี่ข้าวอะไรนะข้าวข้าวอะไรอ่ะ
ไม่ต้องผักสิ่งแล้ว
ผัดขิง
เหมือนผัดพริกแกงอ่ะ
อ๋อผัดพริกขิงผัดพริกขิงอร่อย
ผัดพริกขิง
อืมเหมือนผัดพริกแกง
ผัดถั่วฝักยาวอ่ะ
ผัดพริกขิงอร่อย
ไม่กินเหมือนนี้
กะเพราปะ อร่อย
เป็นเห็ดใช่ไหมเห็ด
อร่อยป่ะคิว กินบ่อยมากเลย
อร่อย
อยู่กินตลอดอ่ะ
อืม เปลี่ยนไหม ไม่รู้ละ
จะเป็นไรจะเป็นไร เล่นอีกเล่นอีก
โดนด่าไม่หลาบอีก
น้องพี่ครับ นั่งครับ
ตอนนี้ทุกคนออกไปแล้วคุณก็เชิญมา โอ้เราเป็นพี่นะ
จริงเหรอ
อย่านำเล่น
ตอนไหน ตอนไหน เมื่อวานนะ
คือดีอ่ะพี่คือดีอ่ะพูดเลย
เฮียอุ่นน้ำซุปให้หน่อย
แล้วเมื่อกี้ไม่อุ่นอ่ะ
เอาก็เมื่อกี้เฮียอุ่นอยู่เอ๊ะ
ให้อุ่นอะไรวะหัวหน้า
แม็กออกมาได้แล้วแม็ก
สองเหรอไม่สอง
ยกทุกคนยกโทษให้แล้ว
น้ำซุปต้องกินร้อน
ยกเวทมาข้างหน้า
เนี่ยพอวิ่งเสร็จมันกินอะไรไม่ลงวะ
เหมือนกันมันเหนื่อย
กินไม่ลงเหรอ ได้
ไม่ลงเหรอเออมา
อุ้ย
ๆอีน่ากลัวมากเล
เห็นแล้วมันคันจริงๆนะเนี่ยเราไปตรงยุง
เป็นคนชอบกินของหวานตอนเช้า เป็นปะ
ไม่
ต้องกินแบบโดนัทหรืออะไรเงี้ย
น้อยกินของคาวนะพี่ดูในเช้านะ กินข้าวกินอะไรเงี้ยใช่ปะ
ข้าวเลยวะ กินข้าวไงกินพวกปลาอะไรพวกนี้
คือจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรหรอกแต่พอสองคนนี้พูดแล้วมันแบบ มันมีอะไรทันทีอะ
อ้าว ก็มันเป็นข้าวเขาเรียกว่าอาหารคาวไงนี่นมหวานนมหวาน
เอออันเนี้ยคือขนมอันเนี้ยคือขนมหวานขนมหวานต้องกินหลังกินหลังกินของคาว
ของหวาน กินหลังอาหารของคาว
อ่า
เออ
โอเคโอเค
ไม่พี่กินก่อน
แบ่งบ้างเลย